สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับรินและ Subaru BKK ค่ะ วันนี้นะคะรินจะมาสาธิตวิธีการใส่คาร์ซีทเข้ากับ Forester คันนี้ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมี ISOFIX นะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่มีคาร์ซีทแบบที่ไม่มี ISOFIX เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูกันค่ะว่าจะใส่ยังไง ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ นี่เลย เริ่มจากการเอาคาร์ซีทมาวางไว้ วางให้ตรงนะคะ ตรงล็อกเสร็จนะคะ ก็ ดึงตัว seat belt ด้านหลังนะคะ ดึงออกมาเยอะนิดนึงนะคะแล้วเราก็สอดด้านหลังนะคะ แล้วแต่รุ่นด้วยเนาะแต่ส่วนมากถ้ารุ่นไม่เป็น ISOFIX ก็จะมีอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ เสียบ seat belt แล้วก็ดึงตัวนี้ให้แน่นนะคะ แน่นเสร็จนะคะ เราก็มาต่อกันตรงนี้ ซึ่งตรง step ต่อไปเนี่ยก็จะแล้วแต่รุ่นคาร์ซีทเหมือนกัน แต่รุ่นนี้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ หลังจากที่เราดึงตัวเข็มขัดตรงนี้นะคะ ให้แน่นแล้วนะคะ ก็ปุ๊บ แล้วก็ให้ตัวคาร์ซีทเนี่ยงับตัว seat belt แบบนี้ค่ะ แค่นี้เลยค่ะง่ายๆนะคะ ตัวคาร์ซีทก็สามารถอยู่ติดกับเบาะได้อย่างแข็งแรงและไม่ขยับเขยื้อนค่ะ